ข้าวฮางงอกคืออะไร ข้าวฮางงอกเป็นภูมิปัญญาของชาวอีสาน เป็นข้าวที่เพาะงอกจากข้าวเปลือก ข้าวฮางงอกจะมีสารอาหาร วิตามินแร่ธาตุ และคุณค่าทางโภชนาการสูง ประโยชน์ของข้าวฮางงอก ข้อ 1 ข้าวฮางงอกจะมีสารกาบา ซึ่งสารกาบาในข้าวฮางงอกนี้จะมากกว่าข้าวกล้องถึง 15 เท่า ประโยชน์ของสารกาบาก็คือช่วยรักษาระบบประสาทส่วนกลาง รักษาสมดุลในสมอง ช่วยในเรื่องของความจำ และทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายด้วยค่ะ ข้อ 2 ข้าวฮางงอกมีไฟเบอร์สูง ซึ่งจะช่วยให้ระบบขับถ่ายสะดวกขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยดูดซับไขมันและสารพิษออกจากร่างกายด้วยค่ะ ข้อ 3 ข้าวฮางงอกมีวิตามิน B1 ช่วยป้องกันโรคเหน็บชา วิตามิน B1 ในข้าวฮางงอกนี้จะมีสูงกว่าข้าวขาวถึง 4 เท่า ข้อ 4 ข้าวฮางงอกมีวิตามิน B2 ช่วยป้องกันโรคปากนกกระจอก มีวิตามิน B3 ช่วยให้ระบบทางเดินอาหารทำงานเป็นปกติ และยังมีวิตามิน B6 ที่ช่วยในการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระด้วย นอกจากนี้ในข้าวฮางงอกยังมีวิตามิน E ช่วยในการบำรุงผิวพรรณ และยังมีกรดโฟลิกที่ช่วยรักษาภาวะซีดหรือโลหิตจาง และช่วยป้องกันทารกสมองพิการในช่วงตั้งครรภ์ด้วย จึงเหมาะกับคุณแม่ตั้งครรภ์มากๆเลยนะคะ ข้าวฮางงอก และข้าวฮางงอกก็มีธาตุเหล็กด้วยนะคะ ป้องกันโรคโลหิตจางค่ะ ข้าวฮางงอก ข้าวที่เพาะงอกจากข้าวเปลือก มีสารอาหารและคุณค่าทางโภชนาการมากมายเลยนะคะ ฟังคลิปนี้จบต้องหาข้าวฮางงอกมากินเพื่อสุขภาพของตัวเองแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ